แซวเล่นครับ รู้สึกยังไง ดีใจมาก เพราะว่า
ดีใจมาก
คือผมดีใจจริงๆ เพราะว่าฟาร์มเฮาส์เป็นเป็นเป็นแบรนด์อาหาร ซึ่งเป็นขนมปังที่ผมรู้จักตั้งแต่เด็กๆ แล้วเราก็เคยแบบเด็ก ๆ เราเคยแอบคิดจินตนาการว่าเฮ้ยถ้าวันหนึ่งได้เป็นพรีเซนเตอร์สักยี่ห้อหนึ่งแล้วตอนนั้นหนึ่งในนั้นก็คือฟาร์มเฮาส์แล้ววันหนึ่งมันเป็นจริงอะครับมันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกดีใจจังเลยอ่ะเนี่ยขนลุกแล้วเนี่ย
หนาวเหรอ
ขนลุกจริงๆขนลุกจริง แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเขาให้เกียรติเราเป็นปีที่สองซึ่งการที่สินค้าที่
เออ
product ดีแล้วก็ให้เกียรติเราเป็นปีที่สองคือมันเป็นอะไรที่ดีมากครับสำหรับผมนะ
ใช่ ก็ก็เหมือนกันครับ ดีใจที่ได้ร่วมงานกัน เพราะว่าผมมาเป็นคนชอบขนมปังมาก
อืม
แล้วทุกครั้งที่กินขนมปังอ่ะ มันก็แบบจะเอาซองอ่ะมาวางข้างๆฟาร์มเฮาส์อะไรเงี้ย แล้วก็นั่งมองแล้วก็รู้สึกว่า เฮ้ย เอากินบ่อยขนาดนี้ เราเราควรจะได้ร่วมงานกันแล้วนะ แบบว่าเคยคิดเล่นๆ แล้ววันนี้ก็ได้เป็นจริงๆ แล้วก็รู้สึกว่าเออแบบสุดยอดเลยอะ
ใช่ดีเพราะเพราะแล้ว product ที่ได้เป็นรอบนี้คือมีมีมีสี่ลาย มี Royal Bread มีสี่ลาย
ใช่
ซึ่งทุกลายอร่อยหมด เราก็รู้สึกว่ามันเหมือนขี้โม้แต่คือมันอร่อยหมดจริงๆอ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยโคตรดีเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ เพราะว่ามันเป็น option ให้คน
อืม
ให้คนเลือกนะ
อืม
อย่างบางคนชอบกินแบบ ชอบแบบนุ่มๆไม่มีอะไรที่มันแบบว่าแบบกรุบๆเออ
อืม texture อ่ะมี texture อ่อนๆก่อน เริ่มจาก
ใช่
texture อ่อนก่อน
ใช่ หรือว่าจะเป็นแบบแบบโฮลวีต
อืม
หรือแบบว่าแบบกรุบกรุบ twelve grain หรืออะไรพวกเนี้ย
อืม
เออ ก็แบบว่ามีให้เลือกหลายแบบอ่ะอืมรู้สึกว่าเป็นเป็น
อืมอืม
line product ที่น่าสนใจนะ
ครับ
แล้วจริงๆเราทั้งคู่ชอบตรงกันไหมชอบตรงกันไหม
ชอบตรงกันไหม
ชอบตรง ชอบตรงกันไหม
ผมว่าแล้วอืมผมว่าผมว่าแล้วแต่ แต่ผมชอบกินอะไรให้มันกรุบกรุบเลยไง ผมก็ชอบ twelve grain
อืม อืม ชอบทุกอย่าง ชอบทุกสิ่งอย่าง
พี่หมายชอบทุกสิ่ง
เห็นเมื่อกี้มีกิจกรรมร่วมกับแฟนคลับด้วยค่อนข้างแน่นเลย
ครับ ใช่ใช่ใช่ครับ
ไงบ้างคะเจอกับแฟนคลับอ่ะ
เป็นยังไงบ้างเจอกับแฟนคลับใช่ไหม ดีใจทุกครั้งยังยังยังรู้สึกแบบก่อนจะขึ้นเวทีจะตื่นเต้นทุกครั้งที่ที่จะได้เจอพี่ๆน้องๆเพื่อนๆป้าๆน้าๆอาเขาเนี่ย
ลุงลุง
เออลุงลุงด้วยมีลุงลุงด้วย ซึ่งทั้ง ห้าร้อย คนแล้วก็ทั้งที่มาให้กำลังใจข้างๆ ซึ่งเต็มไปหมดเลย ขอเสียงทีนึงได้ไหมครับ ขอเสียงทีนึงได้ไหมครับ อ่า อะไรเงี้ยนึกออกไหมเราก็จะขนลุกแล้วนั่นแหละ
อืม
ก็ดีใจทุกครั้งครับคือเหมือนกันพี่ๆน้องๆเขาก็ให้เกียรติเราที่แบบมา give and take ความสุขซึ่งกันและกัน
อืม มาใช่
ซึ่งเป็นอะไรที่แบบนะชีวิตนี้เราก็โชคดีมากแล้วครับ
พร้อมมาก็ไม่ง่ายเนาะ
ไม่ง่ายไม่ง่าย
ต้องแบบว่าต่อคิวเดินทางมาอะไรเงี้ย
แล้ววันนี้ Christmas Eve มันก็เป็นวันที่สำคัญสำหรับหลาย
ใช่
ๆ คนก็เขาก็ให้เกียรติเราน่ารักมากๆขนลุกอีกแล้ว
ใช่ ใช่ เขาเลือก เขาเลือกพวกเราอะแล้วพวกเราก็เลือกเขาเช่นกันมันเลยเหมือนเหมือนแบบก็ give and take คล้ายๆที่พี่ไมค์บอกวันนี้มันเป็นวันที่สำคัญมาก
ครับ
การที่เราได้เจอใครสักคนน่ะนั่นเท่ากับว่าเขาคือคนสำคัญในชีวิตเรา
ครับ
อืมแล้วเชิญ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 
เชิญครับเชิญครับ
จากนี้จะแบบว่ามีกิจกรรมร่วมกับฟาร์มเฮาส์อีกไหม แบบแฟนๆลุ้นถึงขั้นมินิซีรีส์แล้ว
โอ้
จริงๆถ้าผมว่าถ้ามีอะไรที่เหมาะสมที่จะเซิร์ฟความสุขเสิร์ฟความสุข
อืม
แฟนๆได้แล้วก็ ไทม์ไลน์ทุกอย่างมันเหมาะเจาะกับงานอื่นๆที่เราแล้วก็น้องๆทั้งในค่ายมีเนี่ยก็มีโอกาสเป็นไปได้หมดครับ
อืม
ครับ
ถึงคริสต์มาสนี้เห็นพรุ่งนี้จะมีปล่อยคอนเทนต์ของเกี่ยวกับคริสต์มาสในลอง spoil หน่อยสิว่าเป็นความพิเศษ
จริงๆไม่ใช่พรุ่งนี้เนาะจริงๆเรามีของขวัญตั้งแต่คืนนี้แล้ว
ใช่
สี่ทุ่ม
ใช่สี่ทุ่มวันนี้อยากให้แฟนๆทุกคนทุกๆคนเลยทั่วโลกติดตามกันว่า
อืม
Be On Cloud จะปล่อยอะไรออกมา
สี่ทุ่ม
เรียก
จี เอ็ม ที บวกเจ็ดก็คือเวลาไทยนั่นแหละสี่ทุ่มไทย
อ่า ใช่เพราะว่า บรรยากาศวันนี้มันเย็นแล้วก็เป็นวันแห่งความสุขแล้วยิ่งเป็นสุดสัปดาห์ด้วยเราเลยอยากส่งความสุขเนี้ยให้เต็มเปี่ยมไปเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะฮะคอนเทนต์ที่จะออกวันคริสต์มาสของ Be On Cloud ก็มีอยากให้ติดตามทั้งคืนนี้สี่ทุ่มแล้วก็วันพรุ่งนี้ว่าจะคืออะไร
ครับ
มีทั้งสองวันเลยก็คือวันนี้
วันนี้วันนี้สี่ทุ่มแล้วก็พรุ่งนี้ด้วยครับคริสต์มาสอีฟแล้วก็คริสต์มาสครับ
ใช่ ใช่ ใช่เพื่อที่ให้ทุกคนเตรียมตัวที่จะไป enjoy กัน
อืม
ในวันข้ามปีไปพร้อมๆกันที่
อ่า
Union Mall
ใช่ซึ่งวันนั้นก็มีของขวัญสุดพิเศษ
<laughs>
ทุกทุกคนสนุกแน่นอนไม่อยากจะพูดเยอะ
ใช่ นี
อื่ม
รูปทรงรูปซ้อมออกมา
อะไรนะครับ
อาโปร้องเพลงเป็นนิวจิ๋วแล้วเห็นพี่ไมค์ลงแล้ว
ครับ ไม่ใช่
อ่ะเชิญโชว์ท่าเต้นเขาหน่อยดิหนึ่งสองสาม
ไม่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 ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยวกล้องเกือบตก
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่าฮะ
ก็ก็เป็นการแซวกัน
ครับ
ว่าบรรยากาศในการซ้อมยังมีความสุขขนาดนั้นเลย
ยังมีความสุขมีความสุข
แล้วในวันจริงจะขนาดไหนแล้วก็คือมีหลายวงมาอย่าง Tattoo Colour ที่พวกเราดูมาดูกันมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วก็วันนี้ได้มาร่วมเวทีกันรวมถึงแบบ
อืม
Richman Toy อะไรเงี้ย
เกิดในครอบครัวระดับปานกลางอะไรเงี้ย
เออ อ่า
เราเราจะได้ไปแจมกับเขาไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
อ่า
ถ้าวาสนาเราถึงก็ได้แจม
แสดงว่าสองคนนี้ซ้อมกันหนักมาก
ก็ก็ซ้อมเยอะครับ
ไม่ใช่แค่พวกเราคือน้องๆในทีมครับของ Be On Cloud ทั้งหมด
ใช่ทุกคนก็ เตรียมสร้างความสนุกให้ให้ทุกคนที่ไปงาน
ใช่ ใช่แต่ต้องบอกว่า สิบเจ็ด คนนะที่เราบอกหลายๆคนอาจจะคิดว่าพวกเราแค่ สิบหก คนจริงๆแล้ว สิบเจ็ด ต้องมารอลุ้นว่าตัวละครลับหรือว่าอะไรที่มันเซอร์ไพรส์ในงานจะคืออะไร
เอาจริงๆผมก็ไม่รู้ อยากจะ spoil ให้พี่ๆเหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ไม่ต้องโยนคำถามถัดมาเลยนะว่าใคร
จริงๆจริงๆใช่ใช่
ไม่รู้เหมือนกัน ไม่หลุดเลยครับ
อืม
เซอร์ไพรส์เตรียมไว้เยอะไหม
เริ่มเริ่มแล้วว่าเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
<laughs> เยอะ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 
เริ่มแล้ว เยอะครับเยอะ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 
ใช่ ก็คิมูลัสแหละ คิมูลัสก่อนเลย อืมพวกเราก็เตรียมเพลงเตรียมของขวัญให้กับทุกๆคน
ทุกคนกรุณาแพนไป เอ อาร์ ทั้งสองท่านตาแบบว่าดุ เครียดอะไรล่ะครับ แต่ว่าเตรียมเตรียมเตรียมเซอร์ไพรส์หลายๆอย่างแล้วก็เตรียมความสนุกซึ่งลำดับความสนุกก็
อืม
น่าจะแน่นเพราะถ้าเป็นผมเองผมก็ถ้าเป็นในฐานะคนไปดูก็คงมีความสุขมากครับ
อืม
อ่ะถามถาม
อ่ะเห็นล่าสุดไปงานรับรางวัล
รับรางวัลค่ะ
อืม
เจอพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้าง
การชายก็ ชวนไปเล่น
อ๋อ
อ๋อ
จี คิว
ดีใจได้เจอพี่หนุ่มพี่หนุ่มคือหนึ่งในไอดอลของผมพี่หนุ่มเป็นคนที่แบบ
ใช่ ใช่ เห็นมาตั้งแต่แบบนานมากอ่ะแล้วเขาอ่ะทำงานดีมาทั้งชีวิตเลยอ่ะ
ใช่ อืมอืม ใช่ใช่
เขาเลือกงานที่ดีและเหมาะสมกับเขามาตลอดเลย
ครับเป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่ง
อืมใช่
จริงๆวันนั้นคุยอะไรกันนะคะทำไมถึงแบบพี่หนุ่มถึงโดนตกเข้าด้อมของเราไปแล้ว
คุยกันเยอะ
เหมือนเขาตกก่อนหน้านี้เขาเคยพูดเชียร์เราแล้วด้วยนะ
ต่อ
คือมันเป็นโต๊ะอย่างนี้แล้วเรานั่งตรงข้ามกันแล้วแล้วพอพี่หนุ่มเขาเห็นเขาก็แบบจำได้อย่างเงี้ยเฮ้ยเนี่ย mileapo นี่แล้วแบบเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เขา
เดี๋ยวขอมาถ่ายรูปกันหน่อยเพราะ
เขาบอกว่ามีคนบอกว่าอยากให้เจอกันแล้วไม่ได้เจอกันสักทีอ่ะวันนี้ได้เจอแล้วอะไรทำนอง
ใช่วันนี้ได้เจอแล้วเดี๋ยวต้องบอกแบบ ทุกๆคนหน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็มีการแบบว่าชวนไปร่วมงานที่ช่องสามอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วทาง Be On Cloud ทำงานได้กับทุกที่
ครับ
เราต้องบอกว่าคือถ้าเวลาเหมาะสมบทเหมาะสมหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมเนี่ยก็ได้ร่วมงานกันแน่นอน
อืม
มีมาจีบหรือยังคะมีมาจีบหรือยัง
ก็อย่าว่าแต่มาจีบเลยฮะ ตอนนี้โปรเจกต์ในค่ายของ Be On Cloud ก็เยอะมากเหมือนกัน ปีหน้าเรายิ่งมีเด็กๆมาใหม่ด้วย ก็ต้องรอติดตามกันว่าเดือนมกราคมเราจะ ประกาศ line up อะไรออกมาบ้างครับ
แต่แฟนๆเราหลายคนก็บอกว่าอยากให้เราไปออกรายการของพี่หนุ่ม
รายการอะไร
ใช่
อ่า
ช่องช่อง YouTube ของพี่หนุ่มอะไร
อ๋อ
เรา
อยากให้อยากให้พี่หนุ่มชวนมาเหมือนกัน
เรากล้า
ใช่ชวนได้นะครับ
เราเราถ้าเขาชวนมาเรากล้าไปออกไหมเพราะหลายคนบอกว่ากลัวไม่กล้าคุยกับพี่หนุ่ม
ไม่นะพี่หนุ่มน่ารักพี่หนุ่มน่ารักพี่หนุ่มน่ารัก
น่ารักมากใช่
แต่พี่หนุ่มล้วงความลับเก่งนะ
น่ารักน่ารัก
เออพี่หนุ่มเป็นคนแบบที่เก่งครับ
อ๋อเราก็กั้นความลับเก่งเหมือนกัน
<laughs> เราก็จะผัดกันหยิกมือว่าแบบเอ้ยอย่านะ
เราก็ เราก็กั้นเก่งเหมือนกัน
ใช่
แต่กับละครล่ะคะมีลุ้นไหมเห็นพี่หนุ่มบอกว่าอยากให้ชวนมาเล่นละครช่องสาม
มั้งครับ อ่ะโปรต่อไป
ก็ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าเกิดว่าทุกอย่างมันเหมาะสม แล้วก็ค่ายเรา Be On Cloud ทำงานได้ทุกค่ายอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเกิดว่าทุกอย่างลงตัวก็ยินดีมากๆ อยากให้ชวนมาจริงๆครับ
รบกวนพี่ๆเจาะอีกทีหนึ่งอยากเห็นน้องเขา spoil
แต่ตอนนี้คิวมันแน่นไปถึงไหนแล้วอะ mileapo ของ
ขอเดือนได้
โห
โอ้
ไหมอ่ะไปถึงไหนแล้วแบบปีหน้ามันถึงเดือนไหนแล้วที่แบบแน่นจริง
ตอนนี้ที่เปิดตารางดูคือคือมันจะมีตารางรวมของค่าย พอเปิดไปก็โหกลางปีหน้าเนี่ย อื้อหืออย่างนี้เลยอ่ะ อืม
ยาวพอสมควรครับอยู่เพราะมันมีหนังด้วยมันก็เลยมีความแบบว่าเราต้องไปถ่ายหลายวัน
ก็ ใช่
คือหนังอะแต่ว่าใช้คิว <laughs> ใช้คิวเยอะมากใช้คิวเยอะมาก
แน่นมากๆแล้ว production หรืออะไรของเราหรือทีมงานที่ทำหนังพวกเราอ่ะ เรียกว่าทุกคนเต็มที่มาก แล้วเราก็แบบเหมือนเลือกเลือกทีมที่ คาดว่าเหมาะสมกับงานของเราที่สุด เพราะเราอยากส่งงานนี้ให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปเทศกาลหนังไปทั่วโลกเลยครับ
แล้ว World Tour ปีหน้าล่ะคะ
โอ้
ๆ World Tour ปีหน้าที่ประกาศมาแล้วก็มีมีที่เมืองฮ่องกงมีมีสองรอบไม่รู้น่าจะหมดแล้วหรือยังนะ
ก็อย่าง ฮ่องกง ครับ
บัตรอาจจะหมดแล้วมั้ง
อ๋อ
สองรอบ
บัตรหมดแล้วแล้วเหมือนกับคล้ายๆว่าเปิดอีกรอบยังนะ
หมดแล้ว
เปิดอีกรอบแล้ว
เปิดสามรอบแล้วเหรอ
ไม่สองสองสอง
ตกใจ
สองรอบ
รอบสองก็น่าจะใกล้ใกล้ใกล้เต็มเท่าที่ผมได้ยินมานะครับ
อืม
อันนี้
spoil ได้เท่านี้เลย
ถือว่าขึ้นเป็นเฟสสองแล้วยังถือว่าขึ้นเป็นเฟสสองหรือยัง
ใช่ขึ้นเฟสสอง
เฟสสองแล้วแต่ว่าจะมีเมืองอื่นๆตามมาอีก
ครับ ก็รอดูในอนาคตว่าถ้าเกิดว่าจัดสรรเวลาได้อะไรเงี้ย ก็ก็อาจจะมีเพิ่มเติม แต่ตอนนี้คือโปรโปรเจกต์พวกเราคือเยอะมาก
อืม
รวมถึงน้องๆในค่ายด้วย แล้วที่กำลังจะเข้ามาใหม่อีก
อ่าใช่
เยอะมากอ่ะครับ แต่ที่สำคัญคือตอนนี้เรามีคอนเทนต์ของ Be On Cloud ไปตามดูกันได้ เพราะว่าคืนนี้สี่ทุ่มนะจ๊ะอ่าบวกเจ็ด
อืม
จี เอ็ม ที
เวลาไทยเวลาไทยสี่ทุ่มเวลาไทยจะมีของขวัญพิเศษวันนี้ก่อนในคืน Christmas Eve แล้วก็วันคริสต์มาสก็จะมีคอนเทนต์สำหรับคริสต์มาส
เวลาไทยเวลาไทย ใช่ ได้
แล้วก็ปีใหม่ก็มีของขวัญปีใหม่อีกอ่าครับ
ได้ แล้วก็ปีหน้าก็จะมี line up อีกอ่า
มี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 เต็มโปรเจกต์เยียแผนไว้ไว้แน่น
เห็นเรื่อง line up บอกเมื่อกี้มีหนังแสดงว่าทั้งคู่มีผลงานร่วมกันอื่นนอกจากหนัง
<laughs>
เออ
มีมีแต่ขอยังไม่บอกว่าคืออะไร
สิบแปดนี้รู้เลยไหม
สิบแปด มกราใช่ไหม
โอ๊ยปวดหัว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 
เรียกว่าแน่นจุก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 ต้องรอติดตามเลยครับตั้งหน้าตั้งตาจับตารอดู
ครับ
ให้แฟนๆมีของขวัญอะไรให้ตัวเองกันบ้างไหมคะ
โอ้
เพราะว่าการที่ได้มาเจอทุกคนน่ะ
อืม
เอ่อเจอพี่มาเจอทุกคนน่ะรู้สึกว่าอันนี้คือของขวัญแล้วเพราะเมื่อกี้ก็เดิน
อืม
ตอนตอนที่เดินไปเจอแฟนๆน่ะก็มองตาพวกเขาแล้วก็
อืม
เห็นความสุขที่มันแบบ กระจายออกมาจากตัวพวกเขาอ่ะเราเรารู้สึกว่าเฮ้ยการที่พวกคุณเลือกวันนี้มาหาเราอ่ะแปลว่าเฮ้ย
อืม
เราต้อง เราต้อง ได้อะไรกันจากวันเนี้ยมันมันคือความสุขอ่ะนั่นหมายความว่าแบบโหแบบดีใจแล้วก็ขอบคุณมากๆที่แบบที่เลือกพวกเรา ครับ
อืม
รีวิวปีนี้ปีนี้
ของผม
รีวิวปีนี้เป็นยังไงบ้าง
อะไรนะครับเอารีวิวปีนี้
รีวิวปีนี้ให้ฟังหน่อย
โอ้ปีนี้เป็นปีที่มีความสุขมากๆความสุขมากที่สุดของผมก่อนคือการได้แบบ
ใช่
ได้ได้สร้างความสุขให้คนอื่นแล้วก็ได้เข้าไปพื้นที่การสร้างความสุขให้เขาแล้วเขาเองก็เข้ามาในพื้นที่ที่เป็นความสุขของเราอย่างเงี้ย
อืม อืม
ผมว่าเป็นอะไรที่แบบดีมากๆดีที่สุดในในในปีสองพันยี่สิบสองแล้วครับสำหรับผมนะครับ
ใช่ก็ของผม ทุกสิ่งทุกอย่างมันมันเกิดขึ้นเร็วมากๆแล้วก็รุนแรงมากๆแต่ในแง่ที่ดีนะ
อืม
มันเหมือนแบบเราได้เจอ คนดีๆเราได้เจอทีมที่ดีเราได้เจอแฟนๆที่ดีเราได้เจอความรักดีๆจาก ทุกที่ที่ไปอ่ะ
ใช่เราได้เจอนักข่าวดีๆด้วยครับ
ใช่ใช่จริงๆคือโปว่า คือโปว่า
ทีหนึ่งขอทีหนึ่ง
อืม คือโปว่าการ การที่มาเจอกันแล้ว แล้วเลือก เปิด ให้ตอบคำถามแต่แบบที่มันเป็น positive อ่ะคือโปว่ามันไม่ง่าย
อืม
แล้วทุกครั้งที่เราเจอพี่ๆสื่ออ่ะมันมันเป็นอย่างนั้นแล้วเชื่อว่าทุกๆคนที่
เราจะร้องไห้แล้วว่า
ไม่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 แล้วที่แล้วเราคิดว่า เอ่อคือสิ่งที่พวกเราพยายามทำกันอยู่คือส่งความสุขให้กับคน
อืม
แล้วพอพี่ๆสื่อคือถามคำถามที่มัน positive ทุกครั้งอ่ะเชื่อว่าทุกๆคนที่ได้ยินได้ฟังอ่ะเขาก็จะรู้สึกแบบเหมือนเติมเต็มอ่ะ
เหมือน พี่ๆสื่อก็น่ารักมีเปิดพื้นที่ให้เราได้แบบไปต่อในการสร้างความสุขได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่ ใช่เรียกว่าแบบ ดีใจที่ได้เจอกันจริง
ครับ
แต่เราทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงสิ้นปีแล้วยอด follow follower เราก็ สองจุดห้า เอ็ม โตมาพร้อมๆ กัน
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างที่แฟนๆยังแบบเหนียวแน่นขนาดนี้
ผมผมดีผมดีใจผมดีใจมากที่สุดคือ
ก็
ไม่ใช่แค่ผมหรือโปคือน้องๆทั้งทีมคือทุกอย่างตัวเลขถ้าหลังบ้านเนาะก็ค่อยก็เติบโตไปด้วยด้วยกันอาจจะไม่เท่ากันแต่ทุกทุกอย่างมันไปด้วยกันหมดความสุขระหว่างการทำงานความสุขระหว่างการได้เจอแยกกันไปอีเวนต์ต่างๆแยกกันไปถ่ายนั่นนู่นนี่
อืม อืม อืม
ทุกคนดูมีความสุขมากผมว่าการที่ก้อนเราเนี่ยดูมีความสุข คนที่ดูก็น่าจะมีความสุขที่เราพยายามทำ
ใช่ ใช่
เป็นสิ่งที่แบบเออดี
ใช่เพราะว่าพี่ปอนที่เขาเป็นผู้บริหารค่ายอ่ะเขาจะบอกกับเด็กๆเสมอว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่ายูยังไม่มีความสุขอ่ะยูจะไปส่งความสุขให้คนอื่นได้ไง
อืม อืม อืม
หรือแม้แต่การที่ การถ่ายหนังหรือการทำงานต่างๆอ่ะ
อืม
ยูถ้ายูไม่มีความสุขก่อน ยูจะส่งไม่ได้เลยความสุขให้กับคนอื่นก็เลยรู้สึกว่า ทุกๆคนแฟนๆทุกคนเลยเขาตั้งเขาตั้งใจมาหาเราเพราะสิ่งที่เขาอยากได้คือเขามาหาแล้วเขามีมีความสุข
อืม
งั้นถ้าวันนี้เรา คือมันมีการถามตัวเองอยู่ในอยู่ในบริษัทกันตลอดว่าแบบวันนี้ยูยังอยากทำมันเหมือนวันแรกอยู่ไหมวันนี้ยูยูยังมีความสุขอยู่ไหม เพราะเขามาหายูอ่ะแปลว่าเขามีความสุขแล้วเขามีชีวิตที่ดีขึ้นนั่นหมายความว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่ยูรู้สึกเบื่อยูเลิกทำไปได้เลยนะ
มีความสุขไหมครับ อ่า มีความสุขไหมครับ อ่า
ใช่
มีความสุขไหมครับ
<laughs> ต้องตะโกนด้วยนะ
ค่ะใกล้วันเกิดพี่ไมค์แล้วค่ะห้ามกราค่ะจะมีโปรเจกต์ทำอะไรกับแฟนๆบ้างคะ
<laughs> ครับ
ห้ามกราวันเกิด
ห้ามกราวันเกิดเนื่องในวันคล้ายวันเกิดของของของผมไมค์ภาคภูมิใช่ไหมครับจริงๆมีจัดเอ่อเขาเรียกว่าอะไรร่วมชวนกันไปทำบุญวันที่เจ็ด
ครับ อืม
มกราคมครับก็มีประมาณประมาณประมาณห้าร้อยคนเนี่ยครับที่ที่ที่เขาเป็นเหมือนเอ่อลงชื่อใน
ครับผมสาธุ <laughs> ครับ
list อะไรอย่างเงี้ยครับ
ตอนนี้ก็คือครบหมดเรียบร้อยแล้ว
ครบแล้วห้าร้อยคน
<laughs> ใช่ครับ
ที่ไหนคะ
ที่วัดแถวแถวเจริญกรุงครับ
อ๋อ
วัดแถวแถวเจริญกรุงแต่ว่าถ้าคือหลายๆคนก็คงไม่ทันอะไรเงี้ยแต่ว่าต่อให้ไม่ทันก็ยังยังความรู้สึกผมก็คืองานหน้าๆก็พยายามพยายามจะสร้างความสุขให้เต็มอิ่มแล้วก็จะอนุโมทนาบุญที่มีที่ได้รับวันนั้นไปให้ทุกคน
ครับ
รับล่วงหน้าไว้เลยเด้อ
อ่ะครับทุกคนสาธุ
อาโปจะมีของขวัญให้หน่อยไหมคะปีนี้หรือยังไง
ดีไหม
<laughs> ผมมันนึกไม่ออก
สักเรือนสองเรือนอะไรอย่างงี้ <laughs> แซวแซว
เลยเหรอเลยเหรอ
ต้องเตรียมเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์อะไรตั้งแต่ตอนนี้เลย
แซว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 
คือผมว่าการที่ได้เจอกันการที่ได้ทำงานร่วมกัน เหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนของขวัญกันแล้วแหละเพราะว่าคือเหมือนที่เคยพูดมากันมาตลอดแต่ว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มายอ่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้คนที่ร่วมงานกับเราแล้วมัน เหมือนเหมือนมันเข้าขากันมากขนาดเนี้ยจะคือใครก็รู้สึกว่า ถ้าพูดถึงของขวัญของปีนี้รวมถึงปีหน้าก็น่าจะเป็นพี่มายและทีม Be On Cloud อะไรเงี้ยของโปนะ
อืมครับ
ครับ
อาโปจะไปงานพี่ใหม่ได้ไหมคะมีวางแผนไว้ไหมว่าจะไปโผล่ที่งาน
อืม เขายังไม่ได้ชวนเลยฮะ
วันนั้นวันนั้นเจอกันแบบ <laughs> เจอกันตั้งแต่เที่ยงไม่ใช่เที่ยงนะเจอกันตั้งแต่เที่ยงจนก่อนเที่ยงจนถึงดึกอะครับเจอกันอยู่แล้ว
โอ้แต่พูดถึงการเจอกันคือตั้งแต่ตั้งแต่เริ่มมี Be On Cloud ตั้งแต่วันแรกจนวันเนี้ย เราไม่เคยไม่เจอกันเลยนะ มันเหมือนแบบทุกอย่างมันเร็วมากเลยอะทำงาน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 
ใช่ใช่
เติบโตเติบโตเติบโตอะไรเงี้ยแล้วแบบว่าโหทุกอย่างมันไวมากจริงนี่นี่คือสิ้นปีแล้วอะ
เอาจริงๆนะเห็น
อืม
วิวในตาที่เราเห็นเห็นเนี่ยเราว่าเราเห็นหน้าโปมากกว่าเห็นหน้าตัวเองอีกคือการที่เราไปส่องกระจกเงี้ยเราแทบไม่เห็นหน้าตัวเองเลยเพราะแต่งหน้าเราก็ไม่ทำหน้าตัวเองถูกไหม
เออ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  อืม
กลายเป็นแบบเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
อืม
มากกว่า
ก็จริงๆสิ่งที่อยากให้ ให้เกิดขึ้น ของสิ้นปีนี้แล้วเพื่อต่อไปยังปีหน้าคือ
อ่ะฮะ คือ
การที่อยากให้ทุกคนเนี่ย ส่งความรู้สึกดีๆส่งความ positive ต่อกันคือแบบว่า
อืมอืม
ส่งคำพูดดีๆส่ง มือที่แบบปลอบประโลมส่ง ความรู้สึกดีๆทาทางกายทางใจส่งส่งส่งสายตาที่แบบบอกรักอะไรเงี้ยให้กับทุกๆคนเพราะว่าเหมือนแบบคือโปรดันบังเอิญได้
อืม
ได้ไปเจอคลิปหรือข้อความอะไรเงี้ย
อืม
ที่มันที่มัน negative โปเลยรู้สึกว่า มันง่ายมากกับการที่ เราเราจะรู้สึกแย่ก็เลยเข้าใจว่าเออโรค
อืม
โรคซึมเศร้าหรือว่าโรคโรคอะไรที่มันแบบทำร้ายเราอ่ะมันเกิดขึ้นได้ง่ายมากเลยคิดว่าสิ้นปีและปีใหม่อะอยากให้ทุกคนส่งแต่ positive energy ต่อกันคือต่อให้ทุกคนบอกว่าเฮ้ยแต่ฉันไม่มีอะไรให้พวกเขานะ เพราะว่าแววตารอยยิ้ม
อืม
อ้อมกอดคำพูดการปลอบประโลมเนี้ยเพราะว่าเป็นสิ่งที่อยากให้ทุกคนแชร์ต่อกันเลย
ใช่ครับถ้าถ้าแบบขี้อายกว่านั้น ก็พิมพ์เรื่องราวดีๆให้กันก็ได้ครับมันไม่มีคำว่าโลกสวยไปมีแต่ว่าสร้างโลกให้สวยขึ้นเรื่อยๆ
ใช่ ใช่
ครับ ดีกว่า
ครับ
นะจ๊ะ
โหยพูดดีเลยอ่ะ พี่ไม้
<laughs> ขนลุกอีกแล้วเนี่ย
<laughs>
พร
เอา อวยพรกันและกัน
ก็
อ่า
ครับขอให้
ครับ
อยู่ด้วยกันไปนานๆครับแล้วก็
ครับผม
เติบโตไปด้วยกัน
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันแบบว่า มันยากมากที่จะทำได้แต่ว่าเฮ้ยร้องร้องไห้ไหม
ร้องไห้มองอยู่มองอยู่มองอยู่มอง
อ่า ครับก็นั่นแหละเติบโตไปด้วยกันสร้างความสุขให้กับทุกๆคนไปด้วยกันครับ
ครับ ครับผม
ครับ
ก็ขอให้โปมีความสุขมากๆในทุกๆวันอย่างอย่างที่พี่อยากให้ทุกคนมีเหมือนกันแล้วก็ขอให้
ครับ ครับ
ใครมาเออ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 เนี่ย
ครับ
ขนลุกอีกแล้วเนี่ยเออเออ
ครับ
ก็
ครับ
เอามาเออเออเออ
ครับ
นั่นแหละครับก็
ครับ
แล้วก็ แล้วก็ ขอให้โปรแซวพี่น้อยลงนะครับ แล้วก็สร้างความสุขให้ทุกคน
ครับ
ไปเรื่อยๆเหมือนกัน
ครับ ยังไงครับ
แล้วก็สิ่งที่อวยพรพี่มาก็ขอให้โปรได้รับเหมือนกัน
ครับแล้วก็ครับ
ขอบคุณครับ
ส่งให้กับทุกๆคนแฟนๆนะครับ
ไป
ครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเออเออ